ดูแลชิดใกล้ ตั้งใจทำดีดี ไม่เคยหลบหนี หน้าที่คืองานเทศบาลของเรา มีความมุ่งมั่น ตั้งใจเพื่อสร้างสรรค์บริการเพื่อปวงประชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันประภาวรินทร์ ถิ่นหนองแวงพร้อมกับรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะเป็นประจำทุกๆเดือนเราก็จะมีในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเช่นเดียวกันกับเดือนนี้ค่ะด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนเราไปชมกันเลยค่ะกับการทำงานในเดือนนี้ค่ะ
เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2558 ช่วงเช้าค่ะ ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน สังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ได้เข้าร่วมพิธีการต้อนรับผู้ว่าราชการคนใหม่ คือ นายวินัย วิทยานุกูล ซึ่งท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วย นายอโนไทยธรรมกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย โดยมีนายสุรพจน์รัชชุสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวต้อนรับในงานครั้งนี้ค่ะ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์คนใหม่ พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดด้วยการสานต่องานเดิม และริเริ่มส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
เรียนเชิญคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์กราบเรียนเชิญครับ
ทั้งนี้ในช่วงบ่ายของวัน นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ ครู อาจารย์ พนักงาน เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้เข้าร่วมพิธี วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2558 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทย ทั้งด้านการศึกษา โหราศาสตร์ และทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ โดยมีนายวินัยวิทยานุกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน วางพวงมาลา ต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และอ่านประกาศถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติคุณ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทยทางด้านการศึกษาและโหราศาสตร์ และทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยอีกด้วยค่ะ หลังจากเสร็จงานวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2558 แล้วนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์คนใหม่ นายวินัยวิทยานุกูล พร้อมด้วยพลตำรวจตรีหญิง สิริพร วิทยานุกูล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นายอโนไทยธรรมกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์คนใหม่ ได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ อาทิ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง อนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร หอเจ้าบ้าน อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 และพระพุทธสำริดวิโลคันตราย หลวงพ่อองค์ดำ ณ วัดกลาง พระอารามหลวง โดยมีนายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์และคณะได้ให้การต้อนรับในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2558 ช่วงเช้า นายวินัยวิทยานุกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสุรพจน์รัชชุศิริ นายอโนไทยธรรมกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชน ประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ร่วมทำบุญตักบาตรถนนสายบุญ ณ ถนนภิรมย์ บริเวณอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จัดเป็นประจำทุกวันพุธที่ 1 และ 3 ของเดือน เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสร่วมทำบุญตักบาตรตอนเช้าก่อนไปทำงาน ไปโรงเรียน อันจะส่งเสริมให้มีจิตใจที่สงบ มีสติ นำหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2558 ณ ศาลาบำเพ็ญกุศล วัดป่าทุ่งศรีเมือง ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ นางสาวศิรินันท์หล่อตระกูล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ได้มอบเงินช่วยเหลือศพไร้ญาติ คือนายบุญมียานสะอาด อายุ 79 ปี ผ่านคณะกรรมการชุมชนวัดป่าทุ่งศรีเมือง เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดงานศพต่อไป และเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2558 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมกับกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน และสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการขยะของท้องถิ่น กับการผลิตพลังงานจากขยะ ภายใต้โครงการรณรงค์ส่งเสริมการผลิตพลังงานจากขยะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจในด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในการผลิตพลังงานจากขยะ มาขยายผลสร้างความรู้ ความเข้าใจต่อการจัดการขยะ และศักยภาพของท้องถิ่น และได้รับเกียรติจากนายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดการอบรมในครั้งนี้ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุธรรม ปทุมสวัสดิ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตพลังงานจากขยะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า พระนครเหนือ และนางสาว สุธาสินี ก่าวกิติคุณ นักวิทยาศาสตร์ ชำนาญการพิเศษ จากกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2558 ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการงาน พนักงาน สังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และสมาคม ชมรม กลุ่มต่างๆ ได้ให้การต้อนรับ คณะกรรมการพิจารณารางวัลพระปกเกล้า ประจำปี 2558 ด้านการส่งเสริมเครือข่ายรัฐ เอกชน และประชาสังคม ซึ่งคณะกรรมการนำโดย ดร.วิชัยรูปคำดี อาจารย์คณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ รองศาสตราจารย์ตระกูล มีชัย อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายประเสริฐมีไพฑูรย์ นักสืบสวนชำนาญการ สำนักงานปปท.และนางธนิฐาสุขวัฒนา จากวิทยาลัยพัฒนาการปกครองท้องถิ่น สถาบันพระปกเกล้า โดยในช่วงเช้า คณะกรรมการพิจารณารางวัลพระปกเกล้า รับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับการดำเนินงาน ด้านการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐ เอกชน ประชาสังคม จากเครือข่ายป้องกันการทุจริต และการขับเคลื่อนคุณธรรมความซื่อตรง เครือข่ายการจัดการขยะมูลฝอยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และเครือข่ายการจัดการรองรับสวัสดิการสังคม ผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ส่วนในช่วงบ่าย คณะกรรมการได้ลงพื้นที่ดูงานของกองทุนจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม และกลุ่มคนรักถุง ชุมชนดอนสวรรค์ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐาน ชุมชนสงเปือยกลาง และได้เยี่ยมคุณพ่อชวลิต ชัยวัน ผู้ป่วยติดเตียงอีกด้วยค่ะ
ต้องสวยมาก
เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2558 ดร.กันติมาพร วิวัฒกูล หัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลกาฬสินธุ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พยาบาลและจิตอาสา 20 คน นำผู้พิการทางสายตา 15 คน ปลูกต้นไม้ ณ สวนสาธารณะแก่งดอนกลาง ตามกิจกรรม คนตาบอดบอกรักโลก พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะในกลุ่มผู้พิการทางสายตา จึงได้จัดกิจกรรม โครงการฟื้นฟูคนพิการด้านสายตาขึ้น เริ่มจากกิจกรรม คนตาบอดบอกรักโลก เพื่อคืนความร่มรื่นให้กับธรรมชาติ และปอดฟอกอากาศบริสุทธิ์ให้กับชุมชน ทำให้คนตาบอดเกิดความภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการทำความดีเป็นประโยชน์สู่สังคม และให้เห็นว่าคนพิการไม่ได้เป็นภาระของสังคม ซึ่งในการเปลี่ยนจากผู้รับเป็นผู้ให้ โดยมีนายอดิศักดิ์อนันตริยทรัพย์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์นำเจ้าหน้าที่สำนักการช่าง และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เข้าร่วมกิจกรรม และอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตา และเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2558 นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ได้ให้โอวาทพร้อมทั้งนำสวดขอพร แก่นักเรียน นักกีฬา คณะครูอาจารย์ จากโรงเรียนเทศบาล ในสังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เพื่อเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน กีฬา นักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 13 ไดโนเสาร์เกม รอบคัดเลือกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในระหว่างวันที่ 20-30 ตุลาคม 2558 ณ จังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้ นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ ขอให้นักกีฬาตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกคนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาด้วยความถูกต้องตามกติกา มีความยุติธรรม มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เพื่อนำความสำเร็จและนำชื่อเสียงมาสู่จังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไป และเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 20 ตุลาคม 2558 ณ ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์แห่งที่ 1 ซอยน้ำทิพย์ โดยสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ คนไทยฟันดี สดุดีสมเด็จย่า ตุลาคม 2558 เดือนแห่งการรณรงค์ดูแลสุขภาพช่องปากคนไทย เนื่องในวันคล้าย วันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี และวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี พระมารดาแห่งทันตแพทย์ไทย โดยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้จัดให้มีการบริการ ถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 ตุลาคมนี้ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2558 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายนพสิทธิ์ กุลเจริญวิรัตน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมต้อนรับ และรับนโยบายจาก นายพรพจน์ บัณฑิตยานุรักษ์ ผู้ตรวจการเขต 12 ซึ่งดูแลจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม และร้อยเอ็ด เข้าตรวจเยี่ยมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ในเรื่องบริหารจัดการขยะของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ทั้งนี้นายพรพจน์ บัณฑิตยานุรักษ์ ผู้ตรวจการเขต 12 พร้อมด้วยนายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ นายฉลองคานเลิศ ปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และหัวหน้าส่วนการงาน ได้ลงพื้นที่งาน ดูสถานที่กำจัดขยะของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ บ้านแก่งนาขาม ตำบลนาจาร อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อเป็นต้นแบบในการนำไปพัฒนาเรื่องการกำจัดขยะของจังหวัดอื่นๆอีกต่อไป และในวันที่ 23 ตุลาคม ช่วงเช้า ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบรมรูปทรงม้ารัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจรวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานครูเทศบาล พนักงาน และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีวางพวงมาลา น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายวินัยวิทยานุกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในครั้งนี้ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประกอบพิธีวางพวงมาลา ราชสักการะ และกล่าวคำอาศิรวาท ราชสดุดี ต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบรมรูปทรงม้า รัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราช โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ประชาชน เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้วันปิยมหาราช ตรงกับวันที่ 23 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย พระราชกรณียกิจของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นการเลิกทาส การพัฒนาระบบบริหารราชการแผ่นดิน การพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อสาธารณูปการ การเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศ ล้วนเป็นพื้นฐานแห่งความเจริญสืบมาจนถึงปัจจุบัน
ผู้บริหารสถานศึกษา ประชาชน และนักเรียนนักศึกษา ต่างน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ อันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทย
ค่ะคุณผู้ชมคะและก็นี่คือการตั้งใจทำงานของเราชาวเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และพี่น้องทั้ง 36 ชุมชน ได้อยู่ดีมีสุข และที่สำคัญเรามุ่งมั่นและตั้งใจที่จะให้กาฬสินธุ์เป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนค่ะ กลับมาพบกับดิฉันประภาวรินทร์ถิ่นหนองแวงพร้อมด้วยทีมงานรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่ได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ